การไหว้ครูร่ายรำมวยไทยก่อนการต่อสู้ เป็นศิลปะและศาสตร์ที่กลั่นกรองสิ่งที่ดีงามมาผสานกันอย่างกลมกลืนบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของชาติไทยอันงดงามที่วัดทุ่งจับช้าง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นแหล่งกำเนิดมวยไชยาที่เลื่องลือค่ะ ทั้งยังมีเยาวชนให้ความสนใจ เรียนรู้ศิลปะมวยไทย และปฏิบัติตามประเพณีวัฒนธรรมที่ถูกต้อง บรรพบุรุษไทยสอนว่า ศิษย์ต้องเคารพครู ด้วยกาย วาจา ใจ เมื่อประกอบการใดๆ จึงจะเจริญก้าวหน้า การใช้อาวุธเชิงศิลปะแต่โบราณ จึงต้องไหว้ครูก่อนเสมอ เพราะการไหว้ครู หมายถึงความกตัญญูที่แนบแน่น และฝังลึกอยู่ในความรู้สึกของศิษย์ผู้เป็นนักสู้ ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธา ความเมตตาสู่ความผูกพัน ด้วยความมุ่งมั่นที่ครูถ่ายทอดสู่สายเลือดนักสู้ ทุกวันครูไม่เคยย่อท้อหรือเหน็ดเหนื่อย เพียงเพื่อให้ศิษย์ฟันฝ่า บรรลุสู่จุดหมายของนักสู้บนสังเวียน
เด็กคนไหนที่มีความตั้งใจจริง พยายาม ครูจะสอนวิชาให้
นี่คือรางวัลไหว้ครูร่ายรำมวยไทยที่ผมได้รับ โต๊ะครู ให้ความรู้และความรักและชีวิตนักสู้แก่ผมครับ
เพื่อความคงกระพัน คุ้มกันอันตราย ครูยังสรรหาเครื่องมงคลมาปกป้องคุ้มครองศิษย์มงคลจากมือครูที่ผูกสวมศีรษะ ผ้าประเจียดเขียนอักขระลงยันต์ผูกรัดต้นแขน เชือกคาดหมัดมัดผูกมือเพิ่มความหนักแน่น และคาถาอาคม
สีสัพพโรควินัสสันติอายุวันโนสุขังพลัง
มนตราผูกใจ ทุกสิ่งล้วนเป็นเครื่องผูกแห่งพลังอำนาจ ตามความเชื่อของนักมวย เสียงดนตรีท่วงทำนองเพลงสรมา เริ่มขึ้นช้าๆ การกราบ3 ครั้ง ระลึกถึงคุณบิดา มารดา ครูอาจารย์ เพื่อเป็นสิริมงคล ที่ได้ชื่อว่าศิษย์มีครู ท่าร่ายรำที่ครูสอน ไม่ว่าจะเป็นพรหมสี่หน้า ยูงรำแพน ย่างสามขุม พระรามแผลงศร ล้วนเป็นสุนทรีแห่งภูมิปัญญา สะท้อนความคิด ประสบการณ์ และถ่ายทอดวรรณคดีไทยสู่เส้นทางการต่อสู้ ลีลาการเคลื่อนไหวไปรอบๆเวที เป็นการเริ่มความพร้อมของร่างกาย คลายความตื่นเต้น เปิดโอกาสสังเกตดูเชิงคู่ปรปักษ์ และตัดไม้ข่มนาม ประกอบกับเสียงปี่กลองที่เร่งเร้า ทำให้ใจนักมวยฮึกเหิม ไม่กลัวความเจ็บ ไม่กลัวความตาย การไหว้ครูไม่มีผลต่อการให้คะแนนเพื่อชัยชนะ แต่มันคือศิลปะมงคลที่ทำให้มวยไทยเป็นมากกว่าการต่อสู้ มวยไทยเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม เพราะมวยไทยคือจิตวิญญาณของความกตัญญูกตเวที และอ่อนโยนต่อผู้มีพระคุณอย่างจริงใจ
เอกลักษณ์ผูกมงคล ชะเออเงงเงยคุ้มครองขวัญ ผ้าประเจียดผูกพันสมประสงค์ เชือกคาดมัดรัดผูกให้อยู่ยง ชีพมั่นคงด้วยคาถาไม่กลัวตาย